วันนี้เราจะพามารีวิวสนาม Gu Sport Soccer นะ นี่ สนาม Eleven Academy นะของแบงคอกกรุงเทพเขตกรุงเทพมีนบุรีไป เข้ามาปั๊บสาขาที่3นะ มีที่สุรินทร์บุรีรัมย์แล้วก็ที่กรุงเทพ Eleven Academy เป็นมิงไอ้มิงทีมชาติเก่านะ แอกด้วยนะโอ้โหข้ามไม่ตอบเลย โอเคมิงมีเรื่อง ไป เราก็เดินเข้ามาแล้วนะนี่เราเจอร้านเป็ดก่อนเลยเนี่ย ร้านเป็ดของพี่นุ่มเขานะนี่อร่อยอร่อยไอริสราชินีพะโล้เป็ดพะโล้อร่อยสะอาดนะเจ้าของร้านนิสัยดีมากพี่นุ่มเป็นคนดีมากเลยคุยดีมากลูกค้าเยอะเนี่ยยังไม่เปิดนะถ้าเปิดแล้วคนเต็มไปดูสนาม Gu Sport กันรอบๆก็จะเป็นทุ่งนานะทุ่งนานี่สนามหนึ่งครับสนามหนึ่งจะมีจัดลีกทุกอาทิตย์นะจัดลีกตลอด สนามก็ต้องรดน้ำตลอดดูแลตลอดมีคนดูแลพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย19ไร่ถือว่าใหญ่มากนะกว้างด้วยทีมงานต้องให้ได้คุณภาพด้วยนะไม่งั้นบริหารยังไม่ดีเลยรถก็สามารถจอดข้างๆได้เลยนะรถเนี่ยสามารถจอดข้างๆได้เลยรถยาวไปเลย
อืม
แล้วข้างในก็มีที่จอดอีกนี่ดูสนามป้าย scoreboard นี่ ที่เนี่ยคือมีข้องกินข้องอะไรทุกอย่างเลยส่วนมากอะห้ามนำอาหารเข้ามากินที่นี่เพราะมันมีครบวงจรไงน้ำก็เป็นน้ำซิ่งที่นี่นะสะอาดนี่สนามสองสนามสอง Gu Sport Soccer เนี่ยทำมาได้ประมาณกับ2 เดือน 10 วันนะจากที่ไม่ค่อยที่ว่าจะสมบูรณ์เลยนะตอนนี้ปรับปรุงทุกอย่างเลยนะภายใน2 เดือน 10 วันเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรบ้างเปลี่ยนแปลงอย่าง รวดเร็วมากเลยถือว่าโก้มันเก่ง
อืม
ธนกิจเมกสุวรรณเนี่ยเก่งคือทำอะไรคืออยากทำอะไรทำเลยไม่รอช้าเลยสั่งลุยอย่างเดียวไม่พอบอกมันได้เลยมันบอกให้เบิกได้เลยใครไม่ตังก็ยืมมันได้เลย
อืม
โอ้ใจดีโก้เพื่อนกันเรื่องนี่คือร้านค้า นี่คือร้านค้านะร้านค้า เครื่องดื่มขนมนมเนยมีทุกอย่าง นะ นี่คือโต๊ะที่ให้ผู้ปกครองนั่งกันคลับเฮาส์สำหรับที่พักผ่อนของผู้ปกครอง relax นั่งทำอะไรต่ออะไรได้หลายๆอย่างนะคลับเฮาส์ที่นี่
ยังไม่เสร็จดีอ้าวแล้วใครนะ
นี่ผู้จัดการเนี่ยผู้จัดการสนามชื่ออาร์มนะ
อืม
เป็นไงบ้างตอนนี้ทำอะไรอยู่
ครับ
ตอนนี้ทำอะไรไม่ต้องดึงหน้าเขาอัดรายการท้ามดู
เราจริงเหรอ
อืม
ก็ตอนนี้กำลังปรับปรุงครับกำลังปรับปรุง
จะดึงหน้าเพื่อนอ่ะ
ให้มันดีขึ้นนะอันนี้คือเดี๋ยวให้เชฟต้นเป็นคนเล่าแล้วกันตอนนี้
เนี่ยคลับเฮาส์เนี่ยนะหลังคาเนี่ยเพิ่งเสร็จเลยเดี๋ยวเราจะเปิดปิดให้ดูเลยตอนนี้ไม่มีป่ะเนี่ยนี่ถ้าฝนตกหรือแดดออกนี่ เราสามารถใช้ระบบรีโมทเลย เราสามารถปิดได้เลย เป็นไง การเปลี่ยนแปลงต้องเดือน10 วันต้องเดือน10 วันเป็นไง การเปลี่ยนแปลงดีมากฝนตกเราก็สามารถดูแลคุณได้แดดร้อนเราก็สามารถดูแลคุณได้มาตรฐานครับนี่สุดยอดเลยนี่ติดแอร์หมดเลยนะเดี๋ยวร้านค้าตรงนั้นจะย้ายมาอยู่นี่และเราจะมีโต๊ะมาลงและมาดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกได้8 เดือนเต็ม พรีเมียร์คุณชอบอะไรลิเวอร์พูลปะ
ลิเวอร์พูล
เหมือนกันเลยมานั่งชมวิวบรรยากาศหน้าหนาวเนี่ยที่เนี้ยนะบรรยากาศดีมากแล้วก็รับจัดสถานที่เนี่ยรับจัดงานด้วยนะมาเช่าจัดงานได้จัดวันเกิดได้อะไรได้หลายอย่างได้เลยมีดนตรีสด folk song เล่นฟังเพลงชิลๆนั่งกินอาหารอร่อยอร่อยเครื่องดื่มก็มีหลายอย่างครับนะมาได้เลยที่นี่ครบวงจรจริง นี่นะเป็นไงอากาศดีๆเราเปิดหลังคาเลย ใช่ปะล่ะอ่ะปิดแล้วไปดูครัวเนี้ยนะคือว่าอาหารอร่อยมาก อาหารป่าไม่ว่าจะเป็นผัดเผ็ดกบผัดเผ็ดนกผัดเผ็ดหมูป่าคืออาหารตามสั่งมีทุกอย่างเนี่ยสถานที่นั่งกินนะ นี่คือเนี่ยเห็นไหม ที่นั่งกินของเรามาดูในครัว ว่าครัวเราสกปรกหรือเปล่านี่อ่ะ เข้ามาดูได้เลยนี่ครัวครับเราเป็นครัวเล็กๆอาหารพื้นบ้านแต่ความอร่อยภัตตาคารแน่นอนผมบอกให้ไม่เชื่อลองมาชิมดูถ้าไม่อร่อยผมให้กินฟรีด้วยพริกแกงผมมาจากเมืองกาญผมจะบอกให้นี่วัตถุดิบผม นี่ครับพริกแกงนี่พริกแกงคุณยายคือป้าผมตำมาเลยจากเมืองกาญนะคุณลำไยห้อมทนลม ตำมาให้ผมนี่ครับวัตถุดิบผมนะมีทุกอย่างนี่ ปึ๊บ นะ
เป็นระเบียบเรียบร้อย
มาดูข้างในนี่ครับคือนี่พวกนี้คือฟิตนะฟิตของป้าทั้งหมดเลย นี่ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยห้องปลามานี่เราจะพาไปดูห้องน้ำไปดูห้องน้ำกันห้องน้ำนี่เพิ่งเสร็จเลยเนี่ยนี่คือห้องอันนี้นะ เนี่ยเดี๋ยวเก็บเล็กไปแล้วออกหมดเลยนี่คือห้องพักห้องพวก VIP นะ มีแอร์มีอะไรเนี่ยสามารถพวกผู้มีชื่อเสียงหรือมี อะไรเนี่ยมาอยู่ในนี้ได้คือว่านี่ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำหญิงเรียกว่าปรับปรุงใหม่หมดเลยนะคือตอนนี้ช่องเดือน10 วันเราปรับปรุงได้เยอะมากน้ำไม่มีค่าครับดูแท้ง นะ มาเราเข้ามาดูสนามนี่คือห้องน้ำชายนะ นี่ห้องน้ำชายเข้ามาดู เข้ามาปั๊บเราจะเห็นเป็นคล้ายๆสนามบอลเลยว่านี่เพราะเตยเป็นคนทาซี่นะเนี่ยสนามบอลเนี่ย นี่ห้องน้ำที่จะเนี่ยเดี๋ยวมีเก้าอี้มาเฮ้ยแต่งตัวให้เขาแต่งตัวที่แต่งตัวมาเราไปดูห้องน้ำกันมานี่คือโทชีนะ โทชี นี่โทชีปั๊บนะครับ นี่ดูห้องน้ำครับ เพิ่งเสร็จเลย นะ ห้องน้ำสะอาดมาก นี่ มีทั้งหมด11ห้อง นี่ที่อาบน้ำ นี่ห้องน้ำนะ
หรือที่อาบน้ำ
นี่ที่อาบน้ำนะเราสามารถปั๊บ เดี๋ยวเราจะมีม้านนะม้านกันนะ
อันนี้ใช้ได้ยัง
ใช้ได้แล้ว
ชูอาบทีม
อาบได้ไงเปียกกันดิ
น้ำไหลไหมลองเปิดดูสิ
เห็นไหมน้ำแรงครับ
โอเค
นี่น้ำแรงเลยนะ นี่คืออาบน้ำสบายเลยน้ำไม่มีคราบแน่นอนที่นี่ เนี่ยนี่มา ปึ๊บห้องน้ำ
โอ้นี่ถ้ามาวิ่งตอนเช้านี่เอาผ้าขนหนูมา
มาอาบได้เลยครับมาออกกำลังกายตอนเช้าห้องน้ำมีมาเนี่ย ปึ๊บ อาบเสร็จปั๊บ เราก็จะมาตั้ง สามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นั่งแต่งตัว
อืม
ไปดูที่ตรงนี้เราสามารถเป็นจอยิงดูบอลได้นะตรงนี้สถานที่จัดเลี้ยงได้เลยเนี่ย
อืม
รับจัดเลี้ยงได้เลยนะรับให้เข้าสถานที่จัดเลี้ยงได้เลยนะแต่ตอนนี้กำลังให้มันเรียบร้อย
อืม
ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ 50% พาไปดูสนามฟุตบอลใหญ่เลย11 คน 11 คนได้7 คนได้เนี่ย7 คนได้2สนามนะ11 คนได้สนามเดียวเป็นพื้นหญ้าจริงเลย ดีนิ่ม พาดูพื้นหญ้าพระธาตุไฟเฟยพร้อมระบบปุ๊บสว่างแน่นอนปัง โอ้โหเข้ามาดูกู ไอ ดับ เนี่ย ดับก่อน เนี่ยบังคือดูแลสนามทั้งหมดเลยไม่ว่าสนามจะเละเทะขนาดไหนเข้าก็สามารถทำฟื้นฟูหญ้าออกมาได้สภาพนี้เลย
อืม อืม
บังทำงานที่นี่นะคือว่าดูแลสนามใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
บังอย่ากวนอย่ากวนดิเดี๋ยวผมล่อหน้าหรอก ผมอันตรการอยู่บัง
เอาถามบางดีๆดิ
ก็ถามดีๆก็ตอบไม่ดี
เหนื่อยไหม งานเยอะไหมงานเยอะไหม
งานเยอะไหมบัง
โอ้โห
รู้สึกว่าไง
ไม่ไหวทำเลย
ไม่ว่าเหนื่อย
เหนื่อยดิ
เหนื่อยก็ต้องทำไหม
ใช่
พอเราชอบสนามใช่ไหม
ชอบ
ใช่ยาช่วงนี้เป็นไงบ้างบัง
ดูเอาแล้วกัน
อ่ะไม่ชอบเหรอแอคอีก ผมถามว่ายาเป็นไงบ้างฝนตกได้เข้าเล่นเลยไหม
เล่นเลย เละเหมือนเดิม
เป็น บังเนี่ยการดูแลสนามเนี่ยมันเหนื่อยไหม
เหนื่อยสิไม่เหนื่อยได้ไง
เหนื่อย แต่บังก็โอเคนะบังถือว่าดูแลได้ดีนะเพราะว่าสนามเนี่ยมันมีบอลเด็กอะ ประมาณ50-60 50 กว่าทีมนะที่มาเล่นในสนามเนี่ยเป็นดินหมดเลยนะ แต่บังก็สามารถทำสนามเนี่ยให้เคี่ยวได้หมดเลยเนี่ยดูดิ คือ
สุดยอดไหม
เขาเป็นคนรักในสิ่งนี้
สุดยอดไหมครับ
พอแค่นี้นะไปทำงานต่อ ใครอยากมาเช่าสนาม Gu Sport Soccer
อืม
หรือว่ามาเช่าสถานที่ในงานจัดเลี้ยงหรือว่ามากินอาหารป่าหรืออะไรนะ มาได้ที่นี่เลยครับสนาม Gu Sport Soccer เลยที่นี่ให้คุณมากกว่าคำว่าฟุตบอลแน่นอนความสุขอยู่กันแบบครอบครัวครับฝากติดตามด้วยครับครัวริมบึง โอ้
อ๋อ
ยบัง โอ้ย ไป